มีงานแค่ไหนเราไปทุกงาน ไปช่วยทุกงานในตำบลละอายนี้ ท่านนายกทรงวุฒิ ไม่ทราบว่าท่านนายกกลับเลยไหมครับ ท่านนายกครับ <laughs> เพื่อที่ว่าท่านมีภารกิจ อันเลย มากันหลายท่านหลายคนนี่ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เถ้าแก่มณฑลก็มา เถ้าแก่มณฑล เถ้าแก่มณฑล อันนี้มาท่านนะ หลายท่านหลายคน โชว์ความสามารถมั่งทอง โชว์ความสามารถ กูเป็นนักร้องเลย มึง นักร้องเว้ย นักร้องอัดแผ่นเสียง นักร้องนะ ร้องเพลงได้ โอ้ ร้องเพลงได้ หรอยนะ ไอ้ทองร้องเพลงได้ มึงร้องเพลงได้ไหม นวม บายบาย บายบาย เพลงไรบอกมาเลย เพราะกูมึงรู้แต่กันว่ากูเป็นใคร กูไม่ใช่ธรรมดา มึงนี่ กูน้องบ่าวเสก โลโซนะเว้ย ปะ มึงน้องบ่าวเสก โลโซ เสก โลโซคนภาคกลาง เสก โลโซคนใต้ เสก โลโซคนภาคกลาง เสก โลโซคนใต้ มึงรู้พรือว่าเสก โลโซคนใต้ ไม่เห็นแกว่า ก็เลยมาร้องเพลงบอก เพลงบอกคนใต้อะ คนใต้วะ อย่านักกูเลย ไหนร้องสักเพลงสิ เห็นว่าร้องเพลงได้ ร้องสักเพลงสิ มกรา กุมภา มีนา มีนา เมษา เมษา พฤษภา ตุลา และกรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ไม่รู้เพลงพี่อะไร ไอ้ดังกัน ดังกัน ไอ้เพลงนู้นแล้วกูชอบแล้วเพลงนั้น เพลงอะไรอะ เปรียบเธอเป็นผีตายโหง ฉันก็เป็นดังโลงไม้ยาง โชคชะตานำพาเข้ากัง ให้ที่ยังถูกกับพี่เดา พี่เดาเป็นไก่ลูกหมู ดุมโจกูกับพี่เทพ ไม่ใช่ยายาสาเทพ เธอก็เป็นฉันคนเลว เธอเป็นจะเป็นเทพธิดาเลย แต่ตัวเป็นเทพ พอ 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 จัดให้สักเพลงทองนะ ฟังกับเพลงนี้ครับ กลิ่นฟางนางลืมครับผม ฟังที่ครับ โอ้โห ขอบพระคุณครับ ไปครับพี่ ออกเดินทางสืบหาพ่อให้เจอ ออกเดินทาง ไป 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 นวมไปเรา ออกเดินทาง โอ้ คอยอยู่นู้น คอยดุนร้องอยู่อะ สาวร้อยอยู่นู้น มานี่ก่อนน้องสาว โอ้ย อยู่ตั้งสวย ร้องไสอะน้อง ร้องไซอะน้อง เสียตามหาผัว 3 วันแล้วยังไม่พบ
ตามหาผัว 3 วันแล้วยังไม่พบ
ค่ะ
ผัวน้องชื่อไรอะ
ชื่อหรอยค่ะ ชื่อหรอย ชื่อไรคะ ชื่อหรอย
นี่เจ๊เบนรู้แล้วไหมเรื่องนี้
เจ๊เบน เจ๊เบนอ๋อ เจ๊เบนได้เรื่องแล้ว เจ๊เบนได้เรื่องแล้ว พี่รู้จักพี่หรอยไหมอะคะ ถ้าพี่รู้จักพี่หรอย จะบอกพี่หรอยกันว่าน้องอีเกิดแล้ว
นี่ท้องกี่เดือนแล้วอะน้อง
18 เดือน
โอ้ 8 เดือน ชื่อไรอะน้องนี่ น้องชื่อไร
ชื่อเอี้ยว
ชื่อเอี้ยว นามสกุลไร
หมิ่นปลี
อ๋อ เอี้ยวหมิ่นปลีนะ เอี้ยวหมิ่นปลีนะ มาล้างมั่งไหมน้อง อยู่เปลือยหมิ่นปลีนะ เฮ้ย นี่เหมือน สาวว่าเหมือนพี่เคยเห็นหน้าน้องในโทรทัศน์
ขายแล้วค่ะ พี่จำได้นะคะ น้องเป็นนักร้องค่ะ
เป็นนักร้องนี่
ค่ะ นี่คนเขาเรียกน้องว่าน้องผึ้ง
ผึ้งพุ่มพวง
ผึ้งแมงวัน
อ๋อ ไหนร้องสักเพลงสิ
ขอโทษที โทษที โทษที ที่ไปซี้คนมีเจ้าของ ขอโทษทีที่ไปซี้สาจอง เขาป่าวร้องว่าโสดซิงซิง หนูไม่รู้ว่าแฟนมี เห็นใหญ่ดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ว่ามีแควน เห็นโดเลนหนูก็เลยชอบเขา
โอ้ย พอสุดอนาถจะต้องคิด ตอนนี้ชีวิตน้อง สุดอนาถจะต้องคิดชีวิตน้อง สุดเศร้าหมองทุกเวลา หน้าบัดสี ตัดสินใจตั้งหน้าพากายี ออตั้งสักทีค้างคา เพราะเวลาไม่คอย ขอตั้งสักทีค้างคา เพราะเวลาไม่คอย ให้มาพบกับกระท่อมน้อยหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของยายชราและครอบครัว ยายชราชื่อว่ายายสร้อย ยายสร้อยมีลูกชายชื่อว่านายไกลแสน นายไกลแสนมีภรรยาชื่อว่านางอุสา วันนี้ยายสร้อยพร้อมด้วยนางอุสา ลูกสะใภ้ และเพื่อนบ้าน นั่นก็คือนางส้มโอ นายหอย กำลังนั่งพูดคุย เขาจะพูดคุยเรื่องอะไรกัน ติดตามต่อครับท่าน โอ้ ถ้าขาดเงินขาดทองน้องไม่กลัว ถ้าขาดเงินขาดทองน้องไม่กลัว แต่ขาดผัวฤดูหนาว เฝ้าคอยหา ตั้งหลายวันแล้วตอนนี้พี่ไม่มา ปล่อยเราท่าประมาณ นานเท่าใด โอ้น้องกอดหมอนนอนหนาว เฝ้าคอยผัว โอ้น้องกอดหมอนนอนหนาว เฝ้าคอยผัวพี่พาตัวจากลา น้ำตาไหล แม่คะ ทำไมพี่ไกลแสนยังไม่กลับบ้าน
แล้วมาถามกูนี่ ว่าเราอยู่แห่งเดียวกันไม่ใช่เหรอลูก อีอุสา มึงนี่กูแลหึงผัวเหรอลูก
ไม่หึงหรอกค่ะ แต่ไม่เชื่อใจมากนักหรอก
เข้าใจลูก คนเรามีผัว น่าจะนอนบายใจกับผัว ไปฮันนีมูนกัน แต่ผัวมึงพอแต่งงานเสร็จ มันไปหางานทำ พอสิ้นเดือนเบิกเงินเดือน พามาให้แม่ให้เมีย ไอ้ไกลแสนมันไม่เคยนอกลู่นอกทาง
ใช่เลยค่ะ
นี่ค่ะ ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนา เป็นความโชคดีของน้องอุษาเลยค่ะ ที่ได้สามีที่ดี ได้สามีที่รู้จักรับผิดชอบครอบครัว ไม่หลอกนอกลู่นอกทางเลยค่ะ คนเราก็บอกไว้แล้วค่ะ สุภาษิตคนโบราณคำพังเพย ปลูกเรือนผิดคิดจนลาย ได้ผัวผิดคิดจนตายเลยค่ะ นี่แหละพี่เป็นตัวอย่างนี่ค่ะ แลพี่ส้มโอเป็นตัวอย่างนี่ค่ะ พี่ส้มโอมีผัว ผัวพี่ 48 คนค่ะ เนี่ยไอ้พี่นี่คนที่ 48 ค่ะ ไฮ้ แล้วมาได้กับไอ้ผีนี่จัด ไม่มีความสุขไรเลย แทนที่ทำไรให้เมียมีความสุขมั่งไม่ปึ๊ด เนี่ยก็เรียกว่าไอ้ผัวไม่เสมอต้นเสมอปลาย ทำไมอ่ะ ตอนแต่งงานกันใหม่ๆ เหมือนกีฬาต้านยาเสพติด ทำไมอ่ะ เดี๋ยวจัด เดี๋ยวจัด พอหว่างนี้เหมือนกีฬาโอลิมปิก ทำไมอ่ะ นานๆ จัดที 4 ปีจัดหน เหมือนกีฬาเลย น้องมีนมันได้โร แต่ว่าหน้าว่าไม่โรที ถึงเป็นนักกีฬากัน นักฟุตบอลสังกัดบางกอก FC ดู รู้เรื่องทีไม่เรื่องพันนี้นะวะ ปล้ำแต่จัดบอลอยู่ก็ แล้ววันๆ ตาแต่เมา กินแต่เหล้า มึงกินไซนักหนากับเหล้า ไอ้ผัวเปรต ฮะ เมาทั้งวัน กินเหล้ามากแรงทำไมตับแข็งงั้น กูไม่กลัวตับแข็ง กินเหล้าเสร็จกูกินน้ำยาปรับผ้านุ่มตามลงไป ตับอ่อนนวลละมุนละไมเลย เปรตอยู่พันนั้น แล้วกับเหล้าแหละชอบตั้งตาย กับเหล้าแหละชอบ กับแม่หม้ายแหละชอบ เผลอไม่ได้ เผลอแหละแม่หม้าย เผลอแหละแม่หม้าย อันเดียวแต่คืนวาพาแม่หม้ายไปนอนบังกะโล พาแม่หม้ายไปนอนรีสอร์ท มึงพาใครไปนอนกูมาว่าไรไหม กูเปิดตู้เล่แล้ว กูตัดหางปล่อยวัดแล้ว มึงพาใครไปนอนกูมาว่าไรไหม แต่มึงใส่ถุงยางอนามัยเสียมั่ง กูกลัวโรคเอดส์เหมือนกันแล้ว เข้าใจไหม มึงใส่ถุงยางอนามัย ใส่ไหมโจ้ ของกูไข่พันธุ์เกษตร ใส่โจ้ก็ต้องยางในรถ 10 ล้อดู โบยตายโหงว่าไข่พันธุ์เกษตร แต่งงานกับเราคืนแรกกูหากันแก่ตาย กูเที่ยวยีอยู่สามหน กูนึกว่าติดหมอน กูเที่ยวนอนทึกอยู่ กูนึกว่าตาขบ พอผัดไอ้จ้องเต็มที่ได้สักเท่างูเหลือมปากเป็ด ไว้เกี่ยวเบ็ดตรงดุกตะไคร้มึงอะ แหลงมากกูทุบตายโหง จะตายเลย ไอ้เออ เมียเองแหลงแรงมาได้ เมียเองแหลงแรงก็อีตบอีตี แต่ถ้าเมียเพื่อนแหลงตายแกเรายิ้มใจ โอ้ เมียเพื่อนกับเมียเรามันผิดกันลุยแหละ รู้ว่าจะจ้า ไหนมันผิดกันพรือ อ๋อ เห็นไหม เมียเพื่อนจะว่าอยู่งาม งาม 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 แต่พอแลเมียเราแล้วมันทรามวางยา เห็นไหม เมียเพื่อนก็อยู่สวย สวย สวยคนๆ เมียเราไม่รู้ไอ้ไร ได้เลยเมียเพื่อน เมียเพื่อนก็ใช้เครื่องสำอาง หลอดหนึ่งเป็นพันนู้น ก็มีครีมบำรุงผิว ครีมทาหน้า ครีมกันแดด เราอีซื้อครีม ว่ามึงไม่ซื้อให้ ไข่ควงเอาเออ